สวัสดีครับ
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 มาจากเรื่อง
อีกาสมาคมครับ โคกับเราต้องเอาแบบกิมมิคของพวกเราไหมเอาโต้จัดไป
สวัสดีครับพวกเรามาจากอีกงสมาคา
อีกาสมาคมครับขอโทษด้วยนะครับผม
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนครับผมแนะนำตัวเรารับบทอะไร character เป็นยังไง
ได้ครับ สวัสดีครับผมออตโต้พัชระครับ รับบทเป็น อุ้ย ไม่ชินปากไม่ชินปาก
เอาใหม่เอาใหม่ต้องใหม่ลูก
สวัสดีครับผมออตโต้พัชระครับ รับบทเป็นแตงโมครับ
สวัสดีครับ ผมดีเจครับรับบทเป็นโยโย่
สวัสดีครับ ผมมิวรัชนนท์ครับ รับบทเป็นแวนครับ
สวัสดีครับ ผมนิวเยียร์นวพัฒน์รับบทเป็นรักคุณครับ
สวัสดีครับสายลับเหมวิทย์ครับ รับบทเป็นทะเลครับ
สวัสดีครับพลธนาพลครับรับบทเป็นซันครับ
สวัสดีครับเต้นธนทรรับบทเป็นบันครับ
สวัสดีครับป๊อปพัทรพลครับรับบทเป็นภาคีครับ
เรื่องราวมันเกี่ยวกับ
ยังไงอ่ะอีกาทำไมเป็นอีกาสมาคม
อีกาสมาคมจริง ๆ สมาชิกเราจะเป็นแค่4คน
สี่คนอ่ะยกมือสี่คนไหนสี่คนไหน
ในสมาคมอีกาคือไงสี่คนนี้
4คนครับ
สี่คนนี้ครับ
รับจ้างงานแบบว่าทั่วไปเลยใครอยากจ้างทำอะไรได้หมดเลย แปลกๆงานแปลกๆงานที่คนไม่ทำกันอะไรเงี้ยพวกเราก็จะเป็นรับจ้างทำ
อาทิเช่น
อาทิเช่น นี่ไงฮะ ไล่ผีคุยกับผี
ผมอะรู้สึกว่าเราสี่คนอ่ะไม่ได้จะรับจ้างงานหรอกเหมือนเรารับจ้างรักอ่ะ
อ๋อคือพวกขาดความรัก
ไม่รู้ก็เห็นว่าคุณขาดความรัก
ไม่เขาเป็น loser กันไงเขาเป็น loser กันเขาเป็น loser
เราเป็น winner
เอ้า
โอเคครับ
แต่คือ
คุณโยนมาไม่ช่วยเลย
พวกคุณเป็นคนติดต่อหาพวกผมไม่ใช่หรอ
ครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไม่เขาจะรับจ้างอ่านทีนี้ก็รับจ้างให้เขาไล่ผีส่วนของนี้รับจ้างเป็นอะไร
เล่นดนตรีครับผม
เล่นดนตรีส่วนฝั่งนั้น
จะเป็นรับจ้างเล่นเกมครับ
เล่นเกมเป็นเล่นเกมครับเล่นเกมครับ
เล่นเกมมันแปลกตรงไหน
ไม่มันเป็นเกมแบบ survival
Survivor ครับ
เกมมันแปลกไง
มันเป็นเกมที่มันต้องเอาชีวิตรอดครับมันต้องเสี่ยงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วอย่างของคู่ผมก็จะเป็นรับจ้างมาให้เป็นแฟนครับผมซึ่งผมเป็นนักเขียนนิยายอยากเขียนนิยายรัก แต่ว่าไม่รู้คำว่ารักเป็นยังไงก็เลยต้องจ้างเขามาครับ
แสดงว่าทุกคนคู่กันหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
ทุกคนคู่กันหมดเลยใช่ไหม
คู่ครับคู่ครับ
คู่มาก่อนมันจะได้
ได้เอาคู่อา
คู่ใครก่อนฮะ
เอาคู่ฝั่งนู้นก่อน
มาเลย
มาก่อน
เล่นเกมมาเลย
เล่นเกมมาเล่นทำไมลูก
ครับ
มีเซตเต็มที่ค่ะคู่เรามันความสัมพันธ์ยังไง
คู่ของเราความสัมพันธ์เป็นยังไง ไม่เหมือนคู่อื่นเลยครับ จะได้เห็นว่าคู่อื่นเนี่ยเขาจะมีฉาก kiss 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 กัน แต่ของผมจะไม่ได้ kiss เพราะว่าเรามีปม conflict ในใจอยู่
จะเป็นยังไงไหนบอกสิ
มันจะเป็นยังไงไหนบอกสิ
ดุดัน
มันดุดัน มันทะเลาะ มันมีการ plot twist เหมือนชีวิตผมเนี่ยโดนหลอกมาทั้งชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัวก็ดี จากคนใกล้ชิดก็ดี
เฮ้ยทำไมชี้มาทางนี้
เอ้า ก็เรามีกันแค่นี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นครับ
เราเป็นไงบ้างเขามีปมเราปมยังไง
ของผมเล่นเป็นโยเยนะครับ ก็เป็นแฟนเก่าของ แตงโมใช่ ก็อาจจะเคย ทำไม่ดี หรือว่าอาจจะเคยหลอกลวงอะไรอย่างนี้
หรือจะมีเหตุผลอะไรเราก็ยังไม่รู้จริงๆ เราต้อง
ใช่
รอติดตามนะครับ ทุกคนอยากให้รอติดตามจริงๆ กับเรื่องอีกาสมาคม
อย่างคู่เราเป็นรสชาติแบบไหน เปรี้ยวหวานมันเผ็ดหรือเดือดหรือว่า
ผมไม่เผ็ดก่อน
เผ็ดแล้วขมปลายใช่
<laughs>
อาจจะเผ็ด
แล้วขมไป ยังไง
มันไม่หวานเหรอมันต้องมาขมเผ็ดแล้วมา
เผ็ดแล้วขมเลย
จากใน pilot ผมคิดว่ามันยังไม่หวานครับ มันค่อนข้างที่จะ dark กว่าคู่อื่นนิดนึง ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะหวานกี่หวานกี่โมง
ถามว่าคู่ของเราจะหวานกี่โมง ผมเชื่อว่า
ห้องเย็นอยู่เนี่ยมันไม่พูดได้ห้องเย็นอยู่เนี่ย ห้องเย็นอยู่เนี่ยพูดได้
เติมให้หน่อยนะครับ
จาก comedy เป็นโรแมนติกดู
คิดว่าจะหวานภายในปีนี้แน่นอน เพราะว่า line up ของเราเนี่ย on air ที่ปีนี้ครับทุกคน
ฝากคู่เรา
ก็ฝากแตงโมกับโยเยครับ
ฝากด้วย
แล้วก็มี challenge ฝากให้ทุกคนเรียกชื่อโดยที่ไม่มีทำนองด้วยแล้วกัน แตงโม
ขนาดพวกเรายังทำไม่ได้
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เปิดมาคู่เรา
ป๊อปกับเต้นเข้าไปลูก
ครับผม ครับคู่เราเป็นไงครับป๊อป
ครับผม เอาก็คือคู่ผมกับเติ้ลก็จะเรียกว่าเขาก็จะมาเข้ามาจ้างผมให้ไปเป็นนักดนตรีที่อยู่ในวง
ใช่
แต่คือจุดบอดของตัวละครพาทีของตัวผมที่ผมต้องเล่นเนี่ยก็คือเขาเป็น introvert ขั้นสุดยอดเลย ก็คือเรียกว่าหันหลังใส่คนดูเลย ก็คือเป็นคนเป็นโรคกลัวคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นจุดแบบ conflict ของตัวละครผม
คือจริงๆแล้วแบบ ตัวละครของเรานะครับ คือมันเป็นแบบ feel เหมือนเราฟอร์มวงดนตรีในเรื่องใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่ามันขาดมือกีตาร์ก็เลย ได้ไปจ้างที่บาร์ลับแห่งนี้ ซึ่ง เราที่อีกาเนี่ยเขาทำงานอยู่ก็เลยได้จ้างคนนี้มาคนนี้ก็เล่นกีตาร์ได้ก็เลยเข้ามาทำงาน ประมาณนี้ครับผม
คู่เราเป็นรสชาติแบบไหน
รสชาติแบบไหนดี
ก็เรียกว่า หวานแล้วตบด้วยเปรี้ยวครับ
เอ๊ะ
ฉีกเลยนะ
อันนี้มะม่วง
ไม่ก็เป็น feel เหมือนใน pilot ครับคือพอมัน อุ้ยหวานนะ แล้วก็เปรี้ยวจังค่อยมาส่วนทางกัน
ไอเปรี้ยว
แต่ผมว่าน่าจะมีทุกรสชาตินะให้คนดูลองติดตามดูแล้วกันผมว่าสนุก
ครับผม
กับ
นิ้วกับ
ครับ
อันนั้น
เอามิวกับนิวเยีย
เป็นไงบ้างคู่เราความสัมพันธ์เป็นยังไงปรับนี้
ของแวนกับรักคุณใช่ไหมครับ คือเหมือนแวนเนี่ย ได้รับจ้างจากรักคุณให้ไปช่วยปราบผี คือเขาเนี่ยเวลามีแฟนเนี่ย เขาชอบโดนผีหลอกผีที่บ้าน
จะมีผีตามมาหลอกหลอน
ใช่แล้วผมก็เลยต้องแบบไปช่วยรับจ้าง กำจัดผี ไม่ได้ไปเป็นแฟนนะ ใช่ ใช่ครับ
นิวเยียร์เห็นผีเหรอ
ใช่ครับเอ้ย ในเรื่องอาจจะไม่เห็น แต่ว่ารู้สึกได้ครับว่ามีผีอยู่รอบตัวใช่
แล้วเราต้องการคนที่มาช่วยปราบ
ใช่
ต้องการความคุ้มครอง on air ซะงั้น
ประมาณนั้นเลยครับ
ใน pilot ดู on air ไหมใน pilot ดู on air ไหม
มันต้องทำไงพออ่านบทแล้วมันต้องทำไงว่าเห็นผีแล้วมันต้องทำหน้ายังไงเวลาเห็นผี
เออ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผีไม่ต้องมองพี่
ผมใช่ไหมครับ เวลารักคุณเจอผี
อ่ะมองกล้องอ่ะมองกล้อง
ก็
เห็นผี
เหมือนเขาจะมี sense ครับ เขาจะรู้สึกแต่เขาไม่ได้มองเห็นนะครับ เขาก็จะเหมือนรู้สึกว่าอยู่รอบข้างเขาก็จะแบบระแวงครับ ระแวงใช่
เราเลยต้องการความคุ้มครองมาช่วยปราบปราบกันยังไงคะคู่เราอ่ะ
ใช่ครับ
เออปราบยังไงอะคือผมยังอ่านบทไปไม่ถึงตอนนั้น
คือด้วยว่าตัวละครแวนเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าไม่เชื่อเรื่องผี
อ่า
เอางี้คือท้าทายเลยไม่เชื่อผีเลย
อ่าใช่เพราะผมไปคว่ำจานข้าวที่แบบเครื่องเส้นไหว้
ใช่ แล้วอันนี้ก็นำมาพูดว่าอะไรนะ
ไม่ช่วยหรอก
ใช่ปะเออ
ใช่
อันนี้ก็เลย เดี๋ยวท้าให้ดูครับ
อันนี้เรื่องเขาปะเนี่ย
ใช่
ผมมันเป็นบทเสริม
อ๋อโอเคโอเค
บทเสริม
คู่เรารสชาติแบบไหน
อ๋อเมื่อกี้น้องบอกมีคำพูดอยากพูด
หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยครับ
ขาไหม
ฮะ
ตัดขาไหมหรือว่า
ตัดขาเลยครับ ใช่
หวานยังไงหวานท่ามกลางเห็นผีเนี่ยนะ
ฮะ อะไรนะ
หวานท่ามกลางโลกวิญญาณนี่นะ
ใช่ครับ
คือมันก็ต้องหวานแหละ คือมันคือผมเหมือนเราอ่ะ เคยเจอกันมานานแล้วหมายถึงชีวิตจริงนะครับ อันนี้คือเป็นการวนมาเจอกันในรอบ4 ปี4 ปี3-4 ปีของเราก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าจะถึงเวลาแล้ว
อันนี้หมายถึงใน character หวานหรือว่าในตัวจริงหวาน
อันนี้ชีวิตจริงเหรอ
ผมเริ่มงงเลย พูดถึงชีวิตจริงเนาะ4 ปีเจอกันนะเอออ่ะฝากคู่เรา
ครับก็ขอฝาก Milk New Year นะครับ คู่ใหม่ เด็กใหม่ น้องเล็กของค่าย
มีการพูดเป็นฝาก
แล้วก็ขอฝากน้องนิวเยียด้วยครับ ก็
ครับผม
ถึงน้องเขาจะดูแบบนิ่งๆ แต่จริงๆน้องเขาก็น้องเขายังไงนะ
พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจครับผม
นี่มาดูรุ่นใหญ่
ไหนครับ
นี่แหละไปกระพริบอยู่ตรงนั้นแหละ
เชิญครับ
คนมายืนตรงนี้
รุ่นใหญ่ครับ
เออนี่ดูดีครั้ง
วันนี้เป็นอะไรเป็นเกมจิ
ต้นบอกว่าเราก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันครับ
เด็กใหม่
นะคู่เราอ่ะ
ทำให้เด็กมันดู
ครับผม
ยังไง
ยังไง
เอารถเลยไหมครับรถไหนมาเลยครับ
คู่เราเป็นไง
ไม่ต้องรถเอารถไปไงความสัมพันธ์
คู่เราก็คือ
ตัวทะเลจะเป็นนักวาดรูป
เป็นจิตรกร
จิตรกร ส่วนตัวซันอ่ะจะเป็นนักเขียนนิยายครับ
ครับผม
เขียนนิยายแฟนซีแล้วคือแบบประสบความสำเร็จ แต่ว่าพออยากจะเขียนนิยายรักเนี่ย ไม่รู้ว่าความรักเป็นยังไง
เป็นคนที่ไม่เข้าใจความรัก
ใช่ครับ
อาจจะไม่เคยมีแฟนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาจ้างให้เราเนี่ย เป็นแฟนหรือว่าไปใช้ชีวิตด้วย
ใช่ครับ
ให้สอนให้รู้จักคำว่าแบบว่าการใช้ชีวิตกับคู่หรือกับใครสักคน หรือมีความรักมันเป็นยังไงจะได้เอาไปเขียนนิยายได้
ใช่ครับผม
แต่เราสองคนมันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยแสดงมายังไงบ้าง
ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งครับผม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าผมนักเขียนผมก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันเป็นอย่าง feeling ของการเป็นนักเขียน
จริง ๆ มันมี conflict อยู่แต่เราไม่สามารถบอกได้นะตอนนี้
ใช่ครับผมมันมี conflict บางอย่างครับซึ่งยังพูดไม่ได้ตอนนี้
ใช่ พูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวห้องเย็นครับผม
ครับผมห้องเย็นอยู่ข้างๆเนี่ย
ไม่เป็นไรดึงปลั๊กออกอยู่
ดึงปลั๊กออกอยู่ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งทำให้แบบตัวของซันเนี่ยจ้างทะเลมา
ใช่
เป็นไงบ้างเราต้องมานำทีมกับน้องๆเซตใหม่
นำทีมนะครับพวกผมนี่คือนำทีมมาเลย
โอ้เธอตรวจบัตรพี่ก็ได้ เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่แบบได้ทำงานกับน้องน้องใหม่บางคนครับผมบางคนก็เคยเจอกัน
ครับผม
น้องเขาบอกรสชาติหมดแล้วของเรารสอะไรลูก
อะไรนะครับ
คู่เรารสอะไร
รสอะไรนะครับ
เค็มครับ
รสเค็ม
น้ำตามันเค็มฮะ
ทำไมต้องเสียน้ำตาอีกแล้วเหรอ
ดราม่าเลยเหรอ
ดูใน pilot ไม่ได้เลยครับผมมีการฉีกสัญญากัน
ใช่ ก็ใบให้แค่นี้แหละ
ก็รอติดตามครับเพราะผมว่าก็ค่อนข้างจะเป็นเค็มแบบเข้าขั้นเลย
อาจจะดราม่ากว่าตอนของคนอื่น
ใช่ครับผม
จริงหรือเปล่าเราจะ
จริงครับผม
ฝากเราได้ดูเมื่อไหร่ครับ
ๆ ครับก็ฝากอีกาสมาคมนะครับผมก็เป็นบทบาทใหม่ของเราสองคน แล้วก็เป็นอาจจะเป็นงานแรกเป็นบทแรกที่น้องๆบางคนได้รับนะครับผมก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ครับจ้า
ครับฝาก support ผู้ชายคนนี้
แต่ส่งให้ลูกด้วย
ได้ไหมฮะ
บอกต้องการแข่งว่าอย่าขยับตัวนะ